ท่านผู้ชมเราไปที่ชายแดนกันบ้างนะครับ ชายแดนที่เชียงราย เช้ามืดนะครับ ทางฝ่ายทหารก็สามารถที่จับกุม คนที่ลักลอบหนีเข้าเมืองได้นะ โอ้เป็น เยอะนะครับเนาะเป็นร้อยนะ เขาก็สารภาพแล้วครับก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยเสียเงินหัวละ 25,000 อ้าว แล้ว 25,000 ใครรับล่ะครับเราลองไปติดตามดูครับเรื่องของ การหลบหนีเข้าเมืองที่ชายแดนครับ ท่านดูครับภาพนี้ อัดกันมาในรถกระบะรถปิกอัพนะครับโอ้โหกองกันมาเลยทับกันมาเลยครับ นี่คือวิธีการที่พาคน จาก ชายแดนนะครับจากฝั่งพม่าเนี่ยเข้ามา ประเทศไทยฝั่งแม่สายเชียงราย เข้ามากันแบบนี้แล้วก็ยังอ้างว่า เสียค่าหัวไปแล้ว 25,000 นะครับคือเช้ามืดวันนี้แหละครับทาง กองบังคับการควบคุมที่2นะครับชกม.3 กองกำลังผาเมืองก็ได้รับแจ้งจาก บก.ควบคุมปส.ว่ามีการลักลอบลำเลียงผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตามเส้นทาง ดอยตุงห้วยไคร้อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ก็ดังนั้นทาง กองกำลังผาเมืองนะครับได้ทำการตั้งด่านสกัดจุดพื้นที่หมู่บ้านห้วยน้ำขุ่น ตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายนะครับจนกระทั่งเวลาผ่านไป ก็มีรถต้องสงสัยตามที่ได้รับรายงานมานะครับจำนวน1คันขับลงมาจากภูเขาจุดเดียวกับที่ได้รับแจ้งเบาะแสมา เมื่อใกล้รถคันดังกล่าวนะครับใกล้ถึงด่านจุดตรวจ แทนที่เขาจะชะลอให้ตรวจนะครับ ไม่ฟังแล้วครับเหยียบคันเร่งทรงปลดแหกด่านเลยโอ้เจ้าหน้าที่แตกกระเจิงครับนะจากนั้นก็ได้พากันออกติดตามนะครับรถคันดังกล่าวไป ในระยะทางประมาณเป็นกิโล2กิโลถึงจะทันนะครับสามารถสกัดรถ คันดังกล่าวเอาไว้ได้นะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นภายในรถพบว่ามีการบรรทุกบุคคลต่างด้าวที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายเนี่ยเป็นชาวสัญชาติเมียนมาจำนวน48คนเป็นชาย22คนและหญิงอีก26คน โอ้นี่มันร้อยกว่าแล้วเนาะ ก็ชาวไทยนี่เป็นหญิงนะครับรวมทั้งมีเด็กติดตามมาด้วยอีก2นะครับ โดยมีผู้นำพานะครับเป็นชาวสัญชาติเมียนมานะครับเหมือนกันนั่นแหละนะครับจำนวน5คน เป็นชาย4และก็หญิงอีก1อันนี้เป็นผู้นำพานะ ก็เขาบอกว่าจ่าย 25,000 เนี่ยไม่รู้เอาไปแบ่งใครนะครับจากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย ก็ได้เดินทางมาจาก จังหวัดท่าขี้เหล็กของฝั่งตรงข้ามนะครับประเทศเมียนมาโน่นใช้ช่องทางธรรมชาติ ติดแนวชายแดนไทยพม่าจากนั้นจะมีรถบรรทุกไปรอรับที่ชายแดน โดยมีจุดหมายปลายทาง จะเดินทางไปทำงานที่เชียงใหม่กรุงเทพ ซึ่งนายหน้าก็รับเงินค่าหัวไปแล้ว 10,000 บาทถึง 25,000 บาท ก็ได้ควบคุมตัวไว้นะครับ ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ หลังจากนั้นก็มีการที่ผลักดันนะครับคนต่างด้าวทั้งหมดเนี่ยสัญชาติเมียนมาที่หลบหนีเข้าเมืองและก็ถูกกักตัวแล้วนะครับ ให้ออกจากราชอาณาจักรจำนวนทั้งหมด166 คน เป็นชาย132 คนหญิง25 คนและก็เด็กจำนวน9 คน โดยประสานขอความร่วมมือไปกับ TBC ฝ่ายเมียนมาและก็ตม.ท่าขี้เหล็กเข้ามารับตัวนะครับนี่คือวิธีการหลบหนีเข้าเมือง โอ้เขาก็อยากเข้ามาทำงานในประเทศไทยอะเนาะ ทั้งที่ค่าแรงตัวนี้มันก็อืดแล้วนะ เอ้าแล้วเราต้องเฝ้าตามกันต่อไปนะครับว่า เหตุการณ์ที่ชายแดนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกันอีกนะครับ